ฮัลโหล ขอกล่าวสวัสดีเพื่อนๆชาว SevenKnight ด้วยนะครับ โดยในวันนี้ก็มาอยู่กับฮูเฮลเลยครับผมชั้นที่ สิบเก้า ก็ไปลุยกันเลยดีกว่า สำหรับชั้นที่ สิบเก้า ผมก็จะเจอศัตรู ห้า ดาวกับ หก ดาวผม ไม่มีชิว แต่ว่ามีสถานะผิดปกติที่ค่อนข้างหลายตัวผมไม่ว่าจะเป็นเดท อ่า กลายเป็นหิน ใบ ติดน้ำแข็งครับผม เพราะฉะนั้นอาจจะต้องเอาตัวกันสถานะไปนะ ก็ในกรณีนี้ผมก็เอาตัวกันสถานะไปสองตัวแล้วนะ น้ำแข็งเนี่ยจะไม่มีปัญหาเท่าไหร่ครับผม ปัญหาหลักส่วนใหญ่จะเป็นที่ใบครับผมกับ อ่า โดนเป็นหินเป็นหลักนะครับเดทนี่มีตัวเดียวที่ใช้ครับ แล้วก็เป็นโจมตีเป้าหมายเดียว ก็อาจจะไม่ต้องกลัวมากก็ได้ครับผม อ่า เงื่อนไขคือจบภายในสี่นาที แต่ต้องเกินสองนาทีขึ้นไป ก็ใช้ตัวอะไรก็ได้ครับผม passive เหมือนเดิม สายโจมตี ก็ไปเริ่มกันเลย กุญแจ <laughs> ไป อย่าลืมครับผม เลี้ยงให้เกินสองนาทีขึ้นไป แต่ต้องไม่เกินสี่นาที เซล่านี่น่าจะปวดหน้าดูเลย พยายามฆ่าน็อกให้ได้ก่อนครับตัวแรกๆ พอน็อกมันจะใช้ skill buff สำหรับคนที่เอาลิงมานะ อาจจะมีปัญหาได้ครับผม ไม่มีอะไรผมก็สบายๆฮะ เลี้ยงไว้เรื่อยผม อาจจะมีปัญหานิดนึงครับสำหรับคนที่โดนน้ำแข็งครับ ช่วงนี้ก็ปล่อยๆไปก่อนก็ได้ครับ ค่อยๆ มาอีกแล้วน้ำแข็ง นะลิงแย่หน่อยนะครับที่ลิงผมติดแข็งเนี่ย อยากให้ฝั่งนู้นใส่ skill หมู่มาเหมือนกันนะ อ่า skill เดียว skill หมู่มาหน่อย <laughs> โหแรงกันนะเนี่ย <laughs> skill หมู่มา skill หมู่มาหน่อย <laughs> เออ ตัวเดียว เอิ่ม แย่เลยครับฝั่งนู้นไม่ skill หมู่เลย ค่อนข้างมีปัญหาแล้วตอนนี้ อื้อหือ ลิงผมนี่แข็งยาวเลยงานนี้ อ้าวได้แล้วครับ ทันอยู่ฮะสองสี่นาที แต่อาจจะช้านิดนึง แข็งมาอีกแล้ว เนี่ยตอนแรกผมคิดว่าไอ้น้ำแข็งนี่ไม่น่าสร้างปัญหาอะไรผมกลายเป็นว่ามันก็สร้างปัญหาน่าดูเหมือนกันนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็คนที่ไม่เอากันสถานน้ำแข็งไปก็อาจจะต้องระวังเหมือนผมหน่อยนะ ค่อนข้างใช้เวลาเพิ่มขึ้นเกือบหนึ่งนาที ก็จบแล้วผมชั้นสำหรับชั้นที่สิบเก้า ก็ไปดูชั้นที่ยี่สิบไปเลยดีกว่า ชั้นที่ยี่สิบครับผม ศัตรู มีชิว หนึ่ง turn และสอง turn ครับผม มีอะไรอีก ต้านความเสียหายสองครั้ง ต้านความเสียหายสองครั้งกันห้าเป้าครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยจะโจมตีห้าเป้าต้อง มีเร่ง turn ครับล้างเคลียร์ไป ยูชิน เฟียนเยี่ยน ต้านความเสียหายสองครั้งแล้วอืม เพราะฉะนั้นเนี่ยตัวที่ควรเอาไปควรจะมีตัวเร่ง turn สัก สองตัวครับผมตัวหนึ่งสองครั้งกับอีกตัวหนึ่งสามครั้งไว้จัดการเฟียนเยี่ยนครับผมเพราะเฟียนเยี่ยนมีบอลชิลสามครั้งหรือไม่ก็ มีตัวทะลุ buff ไปเลยก็ได้ครับ ทะลุ buff เพื่อจัดการในชั้นที่สอง ก็เงื่อนไข ศัตรูสี่นาที แล้วก็เอาชีวิตรอดสามตัวขึ้นไป ไม่น่ายากครับศัตรูเลือดประมาณ สามหมื่นสองพัน พลังโจมตี สองหมื่น กว่าพลังป้องกันอยู่ที่ สองพันหกร้อย ค่อนข้าง เยอะเหมือนกันครับสำหรับชั้นนี้ จบแล้วครับผมสำหรับชั้น สิบเก้า ก็ใครชอบครับผมอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจด้วยครับผมทั้งใน Channel YouTube แล้วก็แฟนเพจ เจอกันพรุ่งนี้ครับผม